ฟังจากปากณวัฒน์ทำไมให้มงลงอุ้มทวีพรทั้งที่เคยมีปัญหากับองค์กร เพราะอะไรมงลงอุ้ม ขอแสดงความยินดีกับอุ้มทวีพร พริ้งจำรัสกับตำแหน่งใหม่มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ซึ่งหลังจากนี้อุ้มต้องเดินทางไปชิงมงกุฎระดับโลกมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2023 ที่ประเทศเวียดนาม ล่าสุดณวัฒน์บอสใหญ่เวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์เผยเหตุผลที่เลือกอุ้มทวีพร เพราะผมว่าอุ้มมาจากปี 2017 เป็นอุ้มที่มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูง ทำให้เราเห็นอุ้มเวอร์ชั่นใหม่ เมื่ออุ้มมีปัญหากับองค์กรหรือกับผม อุ้มก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตนเอง และอดทนถือว่าตอบโจทย์ได้ระดับหนึ่ง อุ้มน่าสนใจตรงที่ปรับตัวเปลี่ยนแปลงต่อสู้กับปัญหาได้ มันก็เป็นเสน่ห์ของแกรนด์อย่างหนึ่งที่จะต้องเจอรวมถึงอุ้มค่อนข้างจะมีการพัฒนาที่ดีสำหรับการตอบคำถาม และเอาคำถามอยู่ ไม่ตื่นเต้นไม่เละเป็นที่มาที่เราเลือกอุ้ม และเราก็คิดว่าเราจะบริหารจัดการอุ้มให้มีคุณค่าสูงได้ เราจึงตัดสินใจเลือกอุ้มด้วยองค์ประกอบเหล่านี้ ผมว่าอุ้มเป็นนางงามเก่าที่ดูไม่เก่าดูใหม่ และผมมองเห็นอะไรในอุ้ม ตอนหลังคิดว่าน่าจะทำอะไรได้พูดตรงๆน่าปั้นได้ ความหลากหลายและมีสิ่งที่คนยังมองไม่เห็น ผมชอบในสิ่งที่คนมองไม่เห็น เราสามารถที่จะเปิดโอกาสใหม่ๆได้เยอะ อันนี้คือเสน่ห์ที่คิดว่าเราสามารถดึงออกมาทำได้